ค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายรินก็สิมาเว้าอิหยังให้พี่น้องฟังว่าติค่ะ แจกแจงให้ฟังเรื่องเอ่อ เอ่อสถานที่ที่เรียนหนังสือและการทำงานของน้องพิมพ์เนาะค่ะเนาะค่ะก็สิมีวิดีโอน้องพิมพ์เข้ามาในนี้หน่อยหนึ่งซึ่งบ่สามารถที่สิถ่ายทำในห้องเรียนอ่าใน college ของเขาได้เพราะว่าเขาบ่อนุญาตเนาะค่ะเนาะลูกก็เลยได้มาให้แม่เบิ่งได้ส่ำนั้นล่ะค่ะ นั่นคือวิธีการที่ที่น้องพิมพ์เรียนในสถานที่จริงค่ะค่ะ
Just once.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วจ้า วินหน้าบ่พี่น้อง <laughs> ยายรินก็เฮ็ดไปวินไปโอ๊ย <laughs> ตาซังเนาะค่ะเนาะเออก็สินั่งหม้องนี้ล่ะพี่น้องลมแรงค่ะ ค่ะพี่น้องคะเอ่อ วิดีโอที่ที่พี่น้องเห็นนั่นก็คืออ่าสถานที่เรียนของน้องพิมพ์ค่ะน้องพิมพ์เขาเรียนทางวิศวะยานยนต์ค่ะพี่น้องค่ะอ่าแล้วก็เด็กน้อยคนหนุ่มที่เฮ็ดงานอยู่กับน้องพิมพ์นั่นก็คือเด็กที่อยู่ในในเอ่อห้องเรียนของน้องพิมพ์ณตอนนี้ห้องเรียนของน้องพิมพ์นั่นบ่สามารถที่สิเรียนร่วมกันได้หลายๆคือแต่ก่อนค่ะตั้งแต่เรามีอันอันแบบนี้ขึ้นมาทางโรงเรียนก็สลับเวลาแล้วก็สลับมื้อให้เด็กน้อยไปเรียนแล้วก็ให้มีบ่หลายในห้องเรียนค่ะค่ะนั่นคืองานที่ที่ที่น้องพิมพ์ต้องทำแล้วก็เรียนไปนำซึ่งจะเป็นการอ่าแยกชิ้นส่วนเครื่องยนต์แล้วประกอบเข้าแล้วก็ซ่อมส่วนต่างๆทุกอย่างจะเป็นเครื่องยนต์ทั้งหมดค่ะอ่าน้องพิมพ์บอกว่านี่คือการเรียนวิศวะช่างยนต์ค่ะอ่าทางภาษาอังกฤษเพิ่นก็สิเอิ้น engineer เนาะค่ะเนาะ engineer ค่ะ ซึ่งงานที่ว่านี่การเรียนของของน้องพิมพ์นี่เอ่อในในชีวิตจริงแล้วถ้าถ้าน้องพิมพ์จบออกมาเนี่ย น้องพิมพ์สามารถหางานเอ่อช่างกลช่างยานยนต์ได้ทุกที่ค่ะที่เป็นร้านซ่อมรถซ่อมซ่อมเรือหรือว่าอ่า เอ่อตามตามเอ่อบริษัทใหญ่ๆค่ะชั่วโมงการการจ้างงานนี่ก็ได้แพงอยู่พี่น้องแต่คันน้องพิมพ์ได้ได้เข้าทำงานในบริษัท รถโรลส์รอยซ์หรือรถเบนซ์รถอิหยังจั่งซี้ชั่วโมงของของของน้องพิมพ์เวลาชาร์จลูกค้าเนี่ยถ้าเราไปซ่อมจริงเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงอ่ะเราสามารถชาร์จได้สองร้อยกว่าปอนด์ตีเป็นเงินบ้านเฮาก็เป็นหมื่นล่ะพี่น้องค่ะชั่วโมงละเป็นหมื่นนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าชั่วโมงที่ว่านี่บ่แม่นว่าเฮาสิได้เข้าพกเข้าถุงหมดทุกบาททุกสลึงเด้พี่น้อง เงินทุกบาทอยู่ประเทศอังกฤษนี่รายได้ทุกบาทที่เฮาหาได้นี่เฮาต้องหักภาษีเด้พี่น้องเฮาต้องหักภาษีรายได้ค่ะบ่ได้เข้าถุงเข้าพกเฮาหมดทุกบาททุกสลึงคันแม่นได้เข้าในกระเป๋าเฮาหมดทุกบาททุกสลึงที่เฮาหาเนี่ยมันสิเอาเมือบ้านเบิดบ่พี่น้องเงินนั่นน่ะมันสิเอาเมือบ้านเบิดบ่จ้า แบกใส่ถุงปุ๋ยพายเซ่พุ่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเฮาหาได้หลาย การงานหน้าที่การงานเงินเดือนเฮาสูงหลาย รัฐบาลก็หักภาษีรายได้เฮาหลายตามรายได้ที่เฮามีค่ะพี่น้องเฮาได้น้อยเพิ่นก็หักเฮาน้อยเฮาได้หลายเพิ่นก็หักเฮาหลายซึ่ง ไม่มีใครหลีกเลี่ยงภาษี นี้ได้ค่ะ เจ้าสิหาได้เดือนละสามแสนสี่แสนเจ้าก็ต้องถูกหักภาษีไปตามเปอร์เซ็นต์นั้นๆตามหน้าที่การงานนั้นๆอย่างเช่น งานก่อสร้างคือกันแม่นว่าค่าแรงของคนก่อสร้างอยู่นี่สิตีเป็นเงินเป็นมื้อละเป็นหมื่นคือบ้านเฮาเขาก็เสียภาษีแพงค่ะจั่งยายลินซัวสิได้มาใส่พกใส่ห่อยายลินก็เสียภาษีแพงคือกันค่ะภาษีอยู่ต่างประเทศนี่ แต่ประเทศอื่นๆยายลินบ่รู้เด้อค่ะยายลินสิเว้าแก่แค่ประเทศอังกฤษนี่ภาษีแพงพี่น้องภาษีพุ่งขึ้นแต่ว่าค่าแรงขึ้นเที่ยละเอาว่าง่ายๆภาษีขึ้นหนึ่งบาท ค่าแรงขึ้นห้าสิบสตางค์อ่ะเว้าเปรียบเทียบเนาะค่ะเนาะค่ะนี่แหละค่ะคือการทำงานของน้องพิมพ์คือการเรียนรู้ของน้องพิมพ์เขาสิเรียนอีกปีนึงเขาก็จบแล้วค่ะพี่น้อง แล้วการงานการเรียนของเขานี่ทางทางวิทยาลัยนี่ขอขอขอให้นางโตเด้อค่ะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่น้องอยู่ประเทศอังกฤษนี่เพิ่นมีโอกาสดีต่อค่ะ บ่ว่าไผก็แล้วแต่สิอยากมาอยู่ประเทศอังกฤษหรือว่าทางโซนยุโรปแต่ละประเทศได้สิทธิและโอกาสบ่คือกันเนาะค่ะเนาะแต่ที่รวมๆแล้วก็ได้โอกาสดีทุกคนล่ะค่ะอยู่ที่ว่าไผสิคว้าได้ส่ำใด ส่วนในของประเทศอังกฤษเองนี่เป็นจั่งซี้เด้พี่น้องค่ะยายลินสิเว้ารวมๆในในคลิปนี้เลยเนาะค่ะเนาะในกรณีของน้องพิมพ์เรียนหนังสือเนี่ย ถ้าน้องพิมพ์จะเรียนต่อจะเข้าต่อมหาวิทยาลัยเรียนเอาดีกรีเอาปริญญาเอกปริญญาโทนี่ ทางรัฐบาลอังกฤษเขาสนับสนุนนะพี่น้องเพิ่นสิให้เงินเฮาเรียนค่ะเพิ่นสิให้เงินเด็กน้อยบ่แม่นแค่น้องพิมพ์ให้เด็กทุกคนที่รักการเรียนให้เด็กทุกคนที่อยากศึกษาต่อรัฐบาลประเทศอังกฤษนี่เพิ่นผลักดันให้คนอยู่นี่เรียนแล้วบาดนี้เงินที่เฮายืมเรียนนี่ เฮาเป็นหนี้พี่น้องแต่ เจ้าบ่ใช้ก็ได้ คำว่าเจ้าบ่ใช้ก็ได้นี่คืออิหยังวะติสมมุติว่าเจ้าเรียนจบอันจากวิทยาลัยแล้วเจ้ามาเฮ็ดงานถ้าเงินเดือนรายได้ของคุณ Earn ไม่ไม่ถึง สองหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือ สองหมื่นหกพัน ปอนด์ต่อปี หลวงเขาก็บ่ได้หักเอาหนี้นำเจ้าเด้พี่น้องคันเจ้าคันเจ้ารายได้เจ้าต่อปีต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน น่ะ หลวงเพิ่นก็บ่ได้เอานำเจ้าค่ะ พี่น้องคะนี่คือโอกาสมีประเทศไหนบ้าง ก็มาลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังแหน่เด้อว่าว่าโอกาสแต่ละประเทศเป็นจั่งใดแต่ว่าอยู่อังกฤษเพิ่นเป็นจั่งซี้ค่ะเพิ่นเป็นจั่งซี้มาแต่ใดเท่าใดแล้วค่ะแต่ว่าถ้า ถ้าคนคนนั้นยืมเงินหลวงเรียนแล้วเรียนจบรับปริญญาได้การได้งานแล้ว ปีหนึ่ง คนผู้นั้นหาได้ปีละ สามหมื่นถึงสี่หมื่นปอนด์ต่อปีค่ะเจ้าก็จั่งค่อยสิได้ทยอยจ่ายคืนให้หลวงค่ะจ่ายเงินที่เฮายืมมาเรียนนั่นล่ะหักไปเที่ยละหน่อยค่ะใช้ไปเที่ยละหน่อยเพิ่นบ่ได้เอาเที่ยเดียวทั้งเบิดเด้พี่น้องเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ให้เฮาคือกันนี่คือโอกาสที่คุณมามาอยู่ที่นี่แล้วคุณได้โอกาสที่คุณได้ค่ะขึ้นอยู่กับว่าบุคคลผู้นั้นสิมีสมองส่ำใดผู้จั่งหนึ่ง เอาเงินหลวงไปเรียนก็บ่ได้ส่งคืนจักบาทเด้พี่น้องเพราะว่าเอ่อเฮ็ดงานบ่ได้ฮอดเกณฑ์ก็บ่มีสิส่งหลวงเพิ่นก็บ่ได้จับได้หยังเฮาเด้พี่น้องค่ะค่ะเป็นหยังยายลินคือกล้าเว้าว่าติ ยายลินก็มีหมู่เป็นคนอังกฤษค่ะพี่น้องค่ะคนอังกฤษให้ข้อมูลยายลินมาจ้ะเราก็เรียนคือกันจ้ะเราบอกยายลินเองค่ะอ่ายายลินก็เลยได้ข้อมูลหม้องนี้มาเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่าประเทศอังกฤษนี้เป็นเกาะเล็กๆเป็นเกาะเล็กๆแต่ใครๆก็อยากดิ้นรนอยากจะมาอยู่หลายๆประเทศอยากจะมาอยู่ประเทศอังกฤษหรือในโซนยุโรปประเทศนั้นๆเพราะอะไรเหรอเพราะโอกาสมันมีค่ะอ่าโอกาสได้หยิบยื่นหลายๆอย่างโอกาสที่ทางรัฐบาลหยิบยื่นให้แต่ เจ้าก็จะต้องอยู่ อยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายเด้พี่น้องค่ะถ้าเฮาอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเออเฮาก็ได้รับสิทธินั่นๆไปตามไปตามระเบียบล่ะค่ะ จั่งยายลินกับลูกอยู่แบบถูกต้องตามกฎหมายเป็นคนของประเทศอังกฤษโดยสมบูรณ์ค่ะก็บอกง่ายๆก็คือคนสองประเทศล่ะพี่น้องแต่ว่ายายลินกับลูกก็มีสิทธิ์ทุกอย่างอ่า ที่สิที่ที่สิเรียกเรียกสิทธิ์ให้เจ้าของหลายๆอย่างคือคนอังกฤษทั่วไปค่ะพี่น้องค่ะดังนั้นแล้วการเรียนการศึกษาของน้องพิมพ์เนี่ยตอนเนี้ยน้องพิมพ์ก็ใส่ใจอย่างเต็มที่ยายลินก็ภูมิใจนำลูกอยู่ว่าลูกใส่อกใส่ใจให้เพราะว่านั่นมันคืออนาคตของเขาเนาะค่ะเนาะยายลินก็เว้ากรอกหูลูกทุกคำว่าคว้าเอาโอกาสมีแล้วคว้าเอาลูกน้อยนักน้อยหนาเฮาสิมามีโอกาสตรงจุดนี้หลายๆคนที่อยากได้โอกาสแต่เขาไม่ได้ดังนั้นแล้วเรามีโอกาสคว้าให้เต็มที่ถีบตัวเองไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ อย่าให้เหมือนแม่แม่บ่ได้เรียนหนังสือ เออ แม่ไม่ได้เรียนหนังสือ แม่มีปัญญาเลี้ยงลูก แม่มีปัญญาเลี้ยงบิดามารดาได้เท่านี้ แม่ดิ้นรนที่จะเป็นหลักให้ลูกๆได้เท่านี้ ที่เหลือลูกจะต้องไปต่อยอด ที่เหลือลูกจะต้องบิน บินให้สูงแล้วก็บินให้ไกล บินให้ให้ได้เท่าที่ปีกตัวเองจะกระพือออกไปได้ ยายลินบอกลูกซ้ำนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าไม่ได้มาอยู่ประเทศอังกฤษยายลินก็สิบ่มีโอกาสดี ลูกยายลินก็สิบ่มีโอกาสดีๆเอ่อ ใจก็ยังยังที่บอกล่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลูกได้หมดสุคน แต่มันเฮ็ดบ่ได้ค่ะ ดังนั้นแล้วทุกๆคนที่มาอยู่ต่างประเทศแม่ๆที่เป็นแม่เนี่ยสิอยากได้ลูกมาอยู่ต่างประเทศนำหมดแม่นลำบากส่ำใดก็อยากได้ลูกมาอยู่เพราะว่าโอกาสมันมี ถ้าสบจังหวะมันดีเฮาก็ดีไป แต่ว่าจังยายลินกับลูกก็บืนตายเนาะค่ะเนาะอ่าพอมามีเหตุการณ์หย่าร้างกับสามีขึ้นมาแล้วก็ยายลินก็ประคองชีวิตอยู่กับลูกให้ให้ให้ได้ตลอด เพื่อให้ลูกได้มีการศึกษาที่ดี เพื่อให้ลูกได้มีอนาคตที่ดีที่เขาจะได้เลี้ยงตัวเองได้ในวันข้างหน้า โดยที่ยายลินบ่ต้องห่วงเขาค่ะพี่น้องยายลินก็สิได้ตายตาหลับค่ะบ่ว่าสิเป็นลูกคนใดก็ช่างค่ะ แม้นว่ายายลินสิบ่ได้ให้ทั้งหมดทุกคน แต่หน้าที่ของแม่ก็เฮ็ดดีที่สุดได้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะที่เหลือลูกจะต้องไปต่อยอด ลูกสิต้องเอาไปต่อยอดค่ะ ค่ะ ลูกสิต้องเอาไปต่อยอดเอา ใส่ความมานะอดทนทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ค่ะ นี่คือการเรียนหนังสือของน้องพิมพ์คลิปที่เอาให้เบิ่งนั่นคือคลิปการการเรียนรู้ของน้องพิมพ์ในห้องเรียนจริงนะคะ ค่ะอ่าน้องพิมพ์บ่ได้เรียนทุกมื้อดอก อาทิตย์หนึ่งไปโรงเรียนสามเที่ยแล้วก็มีเวลาไปค่ะ แล้วครูเขาก็สลับมื้อเรียนสลับมื้อสอนเด็กน้อยเอา แต่ว่าเขาก็สิเปิดให้เด็กน้อยไปเรียนให้เต็มที่เร็วๆนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เหตุการณ์ก็เหมือนกลับมาสู่ปกติ แต่ก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อนว่าอ่าเหตุการณ์ มันสิเป็นไปจั่งใดเนาะค่ะเนาะคันแม่นมันดีไปตลอดรอดฝั่งเด็กน้อยก็สิกลับไปเข้าโรงเรียนได้ปกติคือเก่า พี่น้องคะอ่าเบรกเวลายายลินก็เบิดฝนก็ตก ยายลินก็สิได้เซาซะก่อนล่ะค่ะคลิปนี้ยายลินก็มีแนวมาฝากมาต้อนพี่น้องนิดๆหน่อยๆถึงโอกาสและการศึกษาเอ่อของลูกสาวยายลินเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะคือน้องพิมพ์เขาให้เห็นส่ำนั่นล่ะ <laughs> เขาบ่ค่อยอยากเข้ากล้องค่ะ ใจดีเขาก็จั่งค่อยถ่ายวิดีโอมาให้อันที่จริงทาง college เขาบ่อนุญาตให้ถ่ายดอกค่ะ แต่นางหลอยถ่ายเอาก็เลยได้มาให้แม่หน่อยเดียวค่ะ อืม ค่ะยายลินกับศิลาไปก่อนนะคะ ฝนตก <laughs> ยายลินสิฟ้าวเข้าไปเฮ็ดงานต่อแล้วข้าวก็บ่ทันได้กินมื้อนี้ออกมาอัดคลิปก่อนถ้าซั้นก็สิบ่มีงานลงในช่องเจ้าของเนาะค่ะเนาะค่ะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนตลอดปลอดภัยเด้อค่ะเด้อเฮ็ดหยังอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะคันมีแนวใดอันใดมาเว้ามาจาสู่กันฟังลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังนำแหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณสุผู้สุคนนะคะ ดูแลเจ้าของพ้อกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะเฮ้ยหนาว.